หายไฮทุกคนนะคะ วันนี้มาแปลกนิดนึง เพราะว่าวันนี้เนี่ยอยู่ดีๆก็อยากเล่น MING ขึ้นมานะคะ ก็คือเป็น support mage ที่ ไม่มีใครหยิบมาเล่นเลยอะแก <laughs> คือตอนที่มันเข้ามาใหม่ๆเนี่ย คือคนก็ยังหยิบมาเล่นบ้างนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าหลังๆมาเนี่ยก็คือฉันไม่เคยเห็นคนหยิบมาเล่นเลยแก ฉันไม่เคยเจอนางอยู่ทีมตรงข้าม และฉันก็ไม่เคยเจออยู่ในทีมตัวเองด้วย ก็เลยแบบอยู่ดีๆก็อยากหยิบพี่เขามาเล่นนะคะ แล้วก็เพิ่งสังเกตว่าอี MING เนี่ยไม่มี skin อะไรเลย ไม่มี skin สวยๆให้เล่นเลย เพราะฉะนั้นดิฉันก็เช่า skin สีน้ำตาลอันนี้มาเล่นก่อนนะคะ ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงเด้อ ทีมตรงข้ามนะคะ ก็มีเอนโซเหมือนกัน ฝั่งเราก็เป็นเอนโซนะคะ ปะทะกันเอง แต่ว่าฝั่งเราเนี่ยเป็นป่า ส่วน support เขาน่าจะเป็นเอนโซแหละ support น่าจะเป็นเอนโซ มาค่ะ ก็ไม่เอาจริงๆฉันก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ ของคนที่แบบไม่ได้เล่น MING เลยตั้งแต่มันเข้ามา เล่นแค่แบบวันแรกที่มันเข้าแล้วฉันก็ไม่หยิบมาเล่นเลย ก็ ไม่รู้ว่ามันยังเล่นได้อยู่ไหมใน meta นี้อะไรเงี้ย ก็เป็นการแบบลองหยิบมาเล่นดู แต่ส่วนตัวฉันรู้สึกว่ามันเป็น support ที่เล่นแล้วสนุกนะ เพราะว่านี่ค่ะ ถ้าโยงใยนะคะ เราต้องไม่ลืมที่จะตีธรรมดาด้วยนะ เพราะว่าตีธรรมดาเนี่ยมันก็แรงอยู่ นี่ แล้ว แบบ ก่อนหน้านี้ก็ไปลองเล่นมาตาหนึ่งก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นตัวที่บูลลี่พวกแบบตัว อุ๊ยปาไม่โดน พวกที่แบบตัวยืนระยะใกล้อะแก เนี่ย อย่างอีเอนโซอะไรเงี้ย จริงๆก็ไม่ต้องกลัวมากก็ได้ ก็เพราะเราเผามันเรื่อยๆอะ เห็นปะ เนี่ย แล้วตีธรรมดาฉันก็แรงอยู่นะ ที่สำคัญเนี่ยคือ passive ของมันเนี่ยคือเลือดมันเด้งเรื่อยๆ เหมือนการเล่นใน LOL ก็เลยรู้สึกว่าแบบมันน่าจะเล่นไม่ยากนะ เพราะแบบเดี๋ยวมันก็เลือดเด้งขึ้นมาเองอะไรเงี้ย แล้วก็ อ๋อ แต่ข้อเสียคือฉันเนี่ยเป็นคนที่ปาท่าหนึ่งไม่ค่อยโดนค่ะ โดยเฉพาะเวลานัวไฟเนี่ยนะ จะแบบไม่ค่อยโดนเลย ก็คือนัวจนงงไปหมดอะ มานะคะ เดี๋ยวเรา เขาน่าจะกลับบ้าน นะ ถ้าเขากลับบ้านเดี๋ยวฉันกันเลนให้เขาก่อนละกัน คิดว่าเลนบนเอลสูน่าจะยืนได้อยู่ เพราะว่าเอลสูแบบมันเป็นตัวไม่ยืนระยะประชิดอยู่แล้วอะ
Follows disaster.
เพราะฉะนั้นฉันไม่ค่อยห่วงเอลสูมาก เว้นแต่ว่าเขาจะโดนโถมเข้าป้อม อันนั้นนะเขาจะซวย แต่ดูทรงแล้วตอนนี้น่าจะทีมน่าจะไม่โถมมาก คนที่โถมเข้าได้น่าจะมีแค่เอนโซ มาค่ะ เอา defense ไปนะลูก ข้อเสียอย่างหนึ่งที่แปมมองในการเล่น MING อะก็คือเราต้องไปกับเพื่อนอะเราเป็นตัวที่อยู่คนเดียวไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ถ้าจะแบบเอาประโยชน์สูงสุดเลยนะ แล้วบางทีเนี่ย เพื่อนเขาจะเดินไปจุดที่แบบเฮ้ยแก ฉันว่ามันไม่น่าไปตรงนั้นนะ ณ เวลานี้นะ อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะ อีเอนโซทำอะไรคะ ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร ตอนนี้เราได้อยู่ ตอนนี้เราได้อยู่ เพราะว่า นี่เราค่อยๆ tank damage ให้เพื่อนไปเรื่อย แล้วก็นี่ค่ะเลือดเด้ง โอเค เรียบร้อย เออ แต่แบบเนี่ยถ้าไม่ได้เล่นกับเพื่อนที่มาด้วยกันหรืออะไรเงี้ยคือเราต้องพึ่งทีมที่แบบโอเคเขารู้นะว่าเขาต้องยืนกับเราแล้วเขาจะได้บัฟเราอะนึกออกว่า บางทีแบบเราก็ต้องวิ่งตามตูดชาวบ้านเขาอะไรเงี้ยเช่นฉีตรงนี้ อีฉีโอ้ยตายละไม่รอด เออ มันเป็นตัวที่ถ้า หนึ่งหนึ่งกับมีลีไปมองว่ามันสู้ได้นิดหน่อยประมาณว่าแบบไม่ถึงขั้นสู้ได้แบบสู้ได้อะแต่ว่าแบบมันยื้อได้นึกออกว่าแบบถ้าหนึ่งหนึ่งอะเออเราก็แค่รักษาระยะห่างไว้อะไรเงี้ยอย่าให้เขาประชิด แต่แบบถ้าโดนลุมนี่คือหมิงคือไม่มีทางสู้เลยเลยเพราะว่า skill คือไม่มีอะไรที่จะแบบช่วยป้องกันตัวเองได้ขนาดนั้นอะ อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่แบบว่า sup ไม่ค่อยหยิบตัวนี้มาเล่นกันด้วยเนาะ นี่นะคะ
A river of
ฮายสวัสดีค่ะ ขออนุญาต เสียดายร้านไม่ทัน
Need a bit of help.
นี่เรา buff damage แล้วกันพี่วิ่งไหมอ่ะไม่ไป โอเค
Amazing!
ตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะกาลี โอเคต่อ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 นางไปนะคะ ต้องไม่ลืมที่จะตีปกติด้วยนะ เพราะว่าตีปกติไม่งั้นเดี๋ยวไฟไม่ชิ่ง เออโอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ยตรงนี้ฉันว่าไม่ดีแก อันนี้สวยแล้ว <laughs> โอ้ยหมดหมดหมดเรียบร้อย แบบเมื่อกี้เหมือนจะโดน stun หรือโดนยกอะไรสักอย่างนึงอะขยับไม่ได้เลย แล้วก็ตอนนี้เหมือนสามหน่อจะขึ้นไปข้างบนนะเอลสูต้องระวังนิดนึงเอ๊ะไม่ขึ้นว่ะ เทียรี่อยู่กลางโอเค อันนี้โอมาไม่ใช่ดิเอนโซ ได้อยู่นะ อ่ะอันเนี้ยน่าจะขึ้นไปหาเอลโซแล้ว ต้องตามตูดนิดนึงไฮ
Life is tedious. Aim to fill it with
เมื่อกี้ถ้าเชื่อมได้แปลว่ามันจะ ulti ใส่กาลีซะหน่อย
and wonder.
ข้อเสียของแปมเวลาเล่นตัวเนี้ยแปมจะชอบแบบว่าสายหลุดอะหรือแบบบางทีชอบ เนี่ยคือจะพยายามปาใส่ศัตรูโดยที่แบบเฮ้ยจริงๆแล้วเชื่อมกับเพื่อนดีกว่าโอ้ยเอนโซ ปาไม่โดนถ้าเมื่อกี้ปาโดนจะฮิวให้เขาได้อยู่นะ อันนี้อ่ะป้องกันป้องกัน คือแบบ ตอนนัวอะไรอย่างเงี้ยฉันจะชอบเผลอกดท่าหนึ่งเพื่อปาเส้นออกไปซึ่งแบบมันก็จะไม่โดน
Good fortune follows disaster.
<laughs> แล้วฉันก็จะแบบกรีดกรีดกรีด <laughs> อันนี้นะคะเดี๋ยวเรามากันล่างให้ก่อน ตรงกลางมีสองคนนั้นอยู่แล้วอะไรมีเตียวเซียนอยู่นะจะช่วยแช่ได้ ไป
Even
กลับไปหาเพื่อนดีกว่า
trigram
ยืนคนเดียวมัน เหงา
can't help those who lack the wits to use.
เทียรี่ <coughs> เทียรี่กันล่าง ตรงนี้มีพระแม่กาลีอยู่ ตอนนี้ยังถือว่าโอเคนะตอนนี้คือตัวลวงไม่เยอะอะ ข้างล่างเทลลี่น่าจะตายแหละไม่รอดเรามาโซนป่าให้ชาวบ้านเขาแล้วกัน มีใครจะมาตรงนี้ไหมคะ ไม่น่ามานะเพราะว่าอยู่ข้างบน3ตรงกลาง1กาลีมันจะขึ้นบนด้วยฉันว่าไม่มีใครมาหรอกแก ไปเดี๋ยว เสียเวลามากดันล่างให้แตกไหม เตียวเจนคนนี้น่ารักมากเลยเดินตามฉันนะแบบนางรู้ว่าต้องอยู่กับฉันอะไรเงี้ยจะได้บัฟแต่ว่าตอนนี้นะคะฉันจะต้องทิ้งนางไปก่อนนะคะเพราะฉันเห็นประเด็นอยู่ที่ข้างบนนะคะ ถ้าดูใน minimap ตอนนี้นะคะจะเห็นว่าเอนโซนะคะกำลัง 1-2 อยู่กับเอนโซแล้วก็หยางนะคะโอ้ตายแล้วฉันจะวิ่งทันไหมเนี่ยบรูด ได้1 kill ก็ยังดีอะพี่มาเอา ulti heal ไปค่ะพี่ เรียบร้อยนี่เป็นไงคะประโยชน์ของหมิง <laughs> คือ <laughs> ไอ้เหี้ยฉันก็ทุ่มเทเหมือนกันนะฉันวิ่งจากเลนล่างขึ้นมาเลนบนเนี่ย <laughs> ประเด็นคืออีเอนโซฝั่งเราอ่ะมันรอดมาได้ยังไงก่อน <laughs> คือแบบ ตอนแรกฉันนึกว่าจะไม่ทันแล้วนะคือถ้าเมื่อกี้ฉันปาท่าหนึ่งไม่โดนตัวเขานะก็คือฮิวไม่ได้อะก็คือจบนี่คือยืนมองเขาตายตาปริบๆเลย เอนโซบอกทันเวลาสุดๆ <laughs> คือแบบ เมื่อกี้ฉันวิ่งไปฉันวิ่งแบบขมิบปากแล้วอะแบบโอ๊ย ค่ะเดี๋ยวเรากันเลนล่างนะคือจริงๆตอนนี้ฉันควรจะไปอยู่กับเพื่อนสองคนตรงนั้นนะแต่ว่าต้องกันว่ะไม่มีใครกัน
Strangeness and wonder.
เพื่อนเราตอนนี้ยังไม่มีใครต้องการความช่วยเหลือขนาดนั้นนะก็ยังโอเคก่อนนี่ค่ะเอนโซนะคะถ้าอุ๊ยไม่ได้อยู่คนเดียวว่ะเนี่ยแต่ถ้ามันหนึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยเรายื้อได้แบบมองว่ามันเรายื้อได้อยู่เรายื้อได้อยู่ถ้าไม่มีอีนั่นมาด้วยอะ ตายไหมเนี่ยฉันไม่น่าตายหนีแน่ ulti แรงอยู่นะ ulti ฉันแรงอยู่ โอ้มันหนีเลยโอ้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  เอาใส่สะดือไปค่ะใส่สะดือสีเหลือง ป้องกันแล้วก็เอนโซโอ้โหเลือดเหลือแค่นี้จะเข้าอีกเหรอช่างกล้า นี่นะคะแช่สวยมากเฮ้ยตายแล้ว ตายแล้ว จริงๆจริงๆฉันว่าถ้าเมื่อกี้เขาเข้ามาไฟท์กับฉันฉันว่าฉันยื้อได้อยู่นะเสียดาย ฉันว่าฉันไม่น่าตาย โอเคโอเมนดันบน ใจฉันเนี่ยอยากไปยืนกับเพื่อนนะแต่แบบมันต้องดันเพราะว่าไม่ได้จริงๆอ๋อแล้วฉันเนี่ยชอบใช้ท่าหนึ่งเรี่ยราดปลาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
Forgetfulness flows in my veins.
แล้วข้อเสียอย่างหนึ่งของหมิงอะแปมมองว่าคือพอมันออกแทงมันจะไม่แรงแต่พอมันออกเวทตัวมันจะบางมันเป็นตัวที่ เขาจะเอาอันนี้จริงเหรออ่ะมาได้ นี่นะคะเอนโซฝั่งเราสั่งมานะคะฉันก็ต้องทำตามหน้าที่นะคะ
Even an auspicious trigram
ซึ่งก็เนี่ยค่ะหมิงเวลาเอาก็จะเป็นประมาณเนี้ยโดดไปเรื่อยๆคือฉันคงไม่ตายหรอกแต่ว่า
help
<laughs> damage เอนโซหัวเราะเลยอะ ทำได้แค่เนี้ยแกเชื่อมสายสะดือ เชื่อมให้เขาแล้วกันบัฟให้เขาเอา รู้สึกซอยตรงนี้เนี่ยเราตายมาเมื่อกี้นี้เพราะฉะนั้นเราจะต้องไม่อยู่ตรงนี้นาน ข้างล่างมันไม่มีคนกันนะพี่เอาไงอะหรือปล่อยเหรอปล่อยนะปล่อยดีกว่า เอนโซโอ๊ยปลาโอ้ยังไง อย่าเข้าไปลึกนะเดี๋ยวเชือกขาดเดี๋ยวเชือกขาดเอนโซ โอเคอุ้ยเผลอแปะคลิปชิบหายแล้วเชือกหลุดเอนโซแป๊บนึงเอนโซแป๊บนึงเชือกกูหลุด ฉีมาอีกโอ๊ยแปะโอ๊ยแปะไปโดนอีฉีอีกเอนโซแป๊บนึงมึงอย่าเพิ่งเข้ามึงอย่าเพิ่งเข้ากูขอละโอ๊ยเจี๊ยบเจี๊ยบมึงมาบังกูทำไมโอ๊ยขอเชือกแป๊บนึง เชื่อเขาเลย พยายามที่จะแปะสายสะดือสุดชีวิตด้วยแกเมื่อกี้ เหตุการณ์มัน นัวที่เพง โอ้ยมาค่ะตีบ้านเอาคีฟหมดอีกยังไง แข็งนั่นน่าจะไม่รอดนะโอเค คีฟเราเข้าเล่นบนพี่คีฟเราเข้าเล่นบนเราดันได้ดันไหม ดันไหม เอลสุ่มอยู่คนเดียวดันได้นะดันได้นะดันได้โอเค อันติไล่พี่ก่อนแล้วฉันก็จะตายฉันจะตายไหมโอ้ยตายแล้วตายกูตายตายเด้เรียบร้อย ตอนนี้น่าจะต้องถอยอะคีฟหมดพอดีเสียดายคือเมื่อกี้เพื่อนไม่น่าถอยเลยเพราะว่าเมื่อกี้มันมีคีฟเข้าตัวหนึ่งอะถ้าเขาเข้ามากับฉันกับเอลสูฉันว่าป้อมแตกบ้านแตกไปละ ฉีนะคะฉีมาต่อยโอเมนยังไงโอเมนโดนดึงโอเมนจะรอดไหมชีวิตนี้โอไม่รอดเรียบร้อย ตอนนี้ต้องใจเย็นๆแล้ว ทีมเราคนน้อยกว่าเขานั้นเนี่ย ฉันบอกว่าเกมนี้จะไม่ใช่เกมเพชรนะ <laughs> แต่แบบเนี่ยช็อตไฟเมื่อกี้คือเป็นสาเหตุเลยที่แบบฉันเล่นหมิงแล้วฉันแบบโอ้ my god ใส่สะดือถ้าไม่โดนคือทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยในไฟอะ
On my way. Enemies missing.
นี่นะคะฉีนะคะถ้าฉีอยู่คนเดียวนะคะเราไม่เข้าประชิดเขานะเนี่ยเราใช้วิธีเอาสายสะดือค่อยๆต่อเข้าไป แต่นี่คืออีฉีมันประชิดฉันไม่หยุดเลยว่ะ มาเราอาศัยความเป็นหมิงค่ะอาศัยความเป็นหมิงยื้อไว้ ฉีมาฉีฉันรู้อยู่ในนี้มายื้อต่อ ไม่ต้องไปไหนอยู่นั้นอ่ะเนี่ยอันติอุ้ยอันติฉันแรงนะว่าบาป อันติฉันแรงมากวิ่งไหมโอเมน โอเมนโอเมนข้างหลังมาโอเมนโอเมนข้างหลังมา อย่านี่ก็ทิกแซกวิกแวกเหลือเกิน แล้วก็คีฟนะคะคีฟเลนล่างเราต้องการคีฟก่อนไม่ได้ต้องไม่หิว แต่แบบโอ้ตกใจอะเมื่อกี้ ulti ฉันใส่ฉีไปคือแรงมากแก มันเป็นรู้สึกมันเป็น true damage ด้วยนะ อี ulti ฉันเนี่ย ประเด็นคือจังหวะที่ใช้ ulti เนี่ยต้องเลือกมากเลยว่าจะกดจังหวะไหนอะเพราะว่าแบบ
Life is tedious.
คือมันใช้มันแลกกับเลือดเราอะถ้าเข้าใจไม่ผิดนะ
I want to fill it with strangeness.
ซึ่งถ้าฉันเลือดน้อยอยู่แล้วฉันกด ulti อีกก็คือฉันก็คือปางตายเลย ต้องเลือกนิดนึง ไหนค่ะโอเมนอ๋อไม่โดน อีเอนโซเข้ามาอีเอนโซอีเอนโซเข้ามาเอนโซโอเคดึงฉันเข้าไปนะฉันไม่น่าจะรอดฉันไม่น่าจะรอดแต่ว่าเพื่อนน่าจะสู้ได้อยู่เพื่อนน่าจะสู้ได้อยู่ กาลีกำลังกลางอาณาเขตนะคะแต่เอนโซเราเปรี้ยวมากเอนโซเราเข้าไปแล้วเคลลี่รอดว่ะ โอ้โหเอลสูกว่าจะ <laughs> หมุนเลน คือแบบ ให้มันเร็วกว่านี้เดี๋ยวได้ไหม แต่ก็ว่าไม่ได้นะตานี้เอลสูนางก็เล่นดีอยู่ นางยืนคนเดียวตั้งแต่ต้นเกมอะฉันแบบไม่ได้ไปช่วยนางอะ มีเตียวเซียนไปช่วยนางนิดหน่อยพอดีฉันเน้นช่วยเลนอื่นมากกว่า เวลาเจอเอลสูฉันไม่ค่อยห่วงไงเอลสูปกติคนมันจะยืนปลอดภัยอยู่แล้วอะ โอ้ยพี่ป้อมเตียวเซียนค่ะป้อมยิงโอ้โห เลือดล้นนั่นป้อมล้วนๆเลยนะ ค่ะหมิงโบกสะบัดพัดมาไวๆวิ่งลูกวิ่ง
An ally has been defeated.
เตียวเซียนไปแล้วหนึ่ง ตอนนี้นะคะเหมือนเอลสูของเราจะโดนเอนโซไล่ที่อยู่ แล้วมายืนสูบอะไรตรงนี้
A river of
เขาจะขึ้นไปหาโอเมนปะ
flows in my veins.
ล่อๆก่อนไม่ให้ขึ้นหาโอเมนค่ะมาหาฉันมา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  โอ้ ulti เคลลี่เฮ้ยเอนโซจะเอาจริงเหรอ เนี่ยฉัน ulti แรงนะฉัน ulti แรงนะแล้วมีเอลสูอยู่ข้างๆด้วย เรายื้อนะคะเรายื้อไฟไว้เรายื้อไฟ ยืนคำไว้ให้เอลสู โอ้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 
Triple kill.
ประเด็นคือไอ้สะดือใส่สะดืออีหมิงมันจะทำให้ เพื่อนที่อยู่ในพุ่มไม้มันโป๊แตกอ่ะเป็นสิ่งหนึ่งที่ฉันไม่ชอบอ่ะก็คือแบบถ้าเพื่อนอยู่ในพุ่มไม้ฉันจำเป็นที่จะต้องเข้าพุ่มไม้ไปกับเขาด้วยซึ่งบางจังหวะเนี้ยฉันไม่อยากเข้าพุ่มไม้ไง ตรงนี้นะคะหวังว่าฉันจะสายสะดือไม่แตกนะ ตอนนี้ต้องเข็ดจากครั้งที่แล้วสายสะดือแตกไหมอ่ะฮิวโอเค เมื่อกี้ก็คือ ulti ให้เอนโซไม่กล้าใช้ท่าหนึ่งเลียราดเลย เพราะว่าเมื่อกี้ถ้าหลุดปุ๊บอีเอนโซไม่ได้ฮิวแน่ มันแตกสามทางแล้วเอาไงดี อยากให้เอนโซเขาเข้ามาจังเลยให้เอนโซเขาเข้ามาหาไฟดิ
Overwhelming desire always ends in total despair.
เฮ้ยเอนโซเขามาจริงปะเนี่ย ไม่มา ตรงกลางเหมือนจะมีประเด็นนิดหรือเปล่า เขาอีซอยมรณะนี่อีกแล้ว ฉี่ไม่โดน โอ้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 
Life is tedious.
มาป้องกันค่ะ ป้องกัน
I want to fill it with strangeness.
เรียบร้อยอ่ะหนึ่งศพ ฉี่แล้วหนึ่งศพรอบนี้ฉันจะนวมอีกไหมเส้นฉันจะหายอีกไหมแกโอเค ไม่เป็นไรฉันเมื่อกี้ฉัน ulti แล้วแหละแต่มันไม่เดี๋ยวเอนโซกูไม่มีท่า ulti มึงอย่าเข้านะกูไม่มี ulti cooldown อยู่ โอ้จะเป็นว่า คือมันก็ชนะไฟละแกแต่แบบ <laughs> ตานี้มันตาอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ก็จบกับการเล่นหมิงนะคะ sup ดีที่ไม่ค่อยมีคนหยิบมาเล่นเท่าไหร่นะก็คือมันก็เล่นยากในระดับหนึ่งแต่คือมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะแต่แปมคิดว่า ถ้ามันเจอ sup ที่มันซีซีจัดอะหรือว่าแบบตัวที่มัน damage หมู่อะมันก็เล่นค่อนข้างลำบากแล้วก็เล่นคนเดียวโซโล่เนี่ยยากมากเลยแบบมันคุยกับเพื่อนในทีมไม่ได้ไง มันต้องแบบแกอย่าเพิ่งไป ulti ยังไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนึกออกว่า นี่ MVP เราได้เอลสูจริงด้วย ตอนแรกฉันนึกว่าจะเป็นเอนโซแล้วเนี่ย แต่ก็คือตัวมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีเลิศขนาดนั้นนะ ก็เข้าใจว่าทำไมคนไม่ค่อยหยิบมาเล่น แต่มันเป็นตัว sup ที่เล่นแล้วสนุกมากเลยนะ ถ้าแบบเล่นกับเพื่อนเงี้ย น่า จะแบบคุยกันได้ดีว่าแบบเฮ้ยแกเดี๋ยวเราจะได้ป้อมนะ เดี๋ยวเตรียมฮิวให้ด้วยอะไรประมาณเนี้ย แต่ก็ยังเป็นตัวที่เล่นสนุกอยู่อ่ะ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะคะ บ๊ายบาย